อืม
Follow me if you want to win.
เฮ้ย โนบิตะเล่นตัวที่โหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
Better to die fighting than to live in fear.
โนบิตะ
ในที่สุดก็เผยธาตุแท้ออกมาแล้วสินะ
โนบิตะโนบิตะเป็นคนโหดร้าย
This is your champion. Try not to blink. You may miss me.
โนบิตะจะฆ่าทุกคนและทุกสิ่ง อ่ะโดนนะ
Follow me. I'm the jump master. How about here? I'll try and keep us under the radar.
Heard that. Here goes nothing.
อ้าว ปัก เอาละเอาละโนบิตะโหดร้าย
โอ้แม่งบ้านที่กูลงอ่ะแม่งหลังตั้งใหญ่ด้านล่างแม่งมีของ4 ชิ้น
ผมคงต้องทำใจแล้วน้ำไม่เป็นไรกูมีให้มึงเสี่ยงโชคตรงนี้ แล้วเสี่ยงโชคเลยมาเสี่ยงโชคเลย
And Fort SMG here.
กูไม่ชอบการเสี่ยงโชค
เดี๋ยวของมึงไอ้เหี้ย
โอเค นี่สินะ
Understood.
มันคงจะเป็นเกาะม่วง สัตว์
<laughs>
มันต่างอะไรกับบ้านที่กูลงวะ
ก่อพวกไว้หลับมึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่คอนโซลเลยนะเว้ย
เฮ้ยน้ำมาตะกูมาตะกู นี่นี่นี่
Got an Evo shield here. Level 2.
โอ้ยโอ้ ว้าว
Attention. Got an Evo shield here.
เฮ้ย
perfect
There's a new kill leader. 조심해.
โนบิตะ นั่นคือโนบิตะสินะ
<laughs> กูมีกระสุน โวเซก3ตับแล้วไอ้เหี้ย
หามตับเราไปทำอะไรวะตับตับตับเลยนะเว้ย
ตรงนั้นไม่มีคนฟาร์มใช่ไหม
Enemy spotted over there.
โอ้โอ้โอ้
ยังไม่โดน
อ่ะไม่มีคนพา เฮ้ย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 
Firing.
กูจะถามว่าไม่มีเพื่อนเราไปฟาร์มใช่ไหมกูพูดผิด
Hostile right here.
ไม่ต้องมาแอบยิงกู
Throwing Arcstar.
อยู่หลบข้างบ้าน
ฉันให้เวลานายหนีฉันให้เวลานายหนีมันมาละ
มันหนียังวะ
I got one over there.
เพื่อนมันมาละ
อ้าว มา ไม่ได้หนีใช่ไหม
อืม
เจ็บสองตัวเลยวะ
Got the champion.
บังกะลอด้านหลังก็ก่อแตก
มีตัวเจ็บ
Adding an extra pair of eyes.
จะน็อกตัวหนึ่งละ
Activating EMP. Backing out of my drone.
ก่อแตกอีกทีนึงละ
I'm good to go.
สวย
All squads down.
assist สามแบบไม่ต้องทำอะไร
We made the right choices. The ring's closing in one.
I'm recalling my drone.
สุดยอดจริงๆเลย
Patching myself up.
เอาไหปลาร้าเปล่า
ไม่จำเป็น
Phoenix kit here. 45 sec. Recharging my shields.
ดูอะไรไม่อยากได้น่ะเลย
เฮ้ยโลบ้า
Got one of them. Far.
นี่นะวะ
แถวเนี้ย
ดี
ไม่รู้ว่าตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูบินโดรนก่อน
มันสบตามึงกูรู้มันสบตามึงไอ้เหี้ยเราต้องฆ่ามันเราต้องฆ่าทุกคน เราต้องฆ่าทุก คนตอน นี้กูมองเห็นอนาคตแล้วว่าเราจะฆ่าทุกคนแล้วเราจะไปเป็นแชมป์
Putting an eye in the sky.
โอเคโลบ้าอยู่ นี่
I got an enemy right here.
ได้กูยับ
วิ่งออกละวิ่งออกละ
โอ้ยสัตว์
อันนี้เพื่อนมันนะแต่กูยังไม่เห็นมันว่ะ อ๋อเพื่อนมันอยู่นู่นเพื่อนมันอยู่นู่น
ได้เพื่อนได้ จัดการให้เพื่อนกูเอาจริงให้กู1-3ป่ะล่ะ
Enemy over there.
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหามุมก่อนกูหามุมก่อน
I'm back. Logged off my drone.
Firing.
เฮ้ยมันเกาะม่วงว่ะ อ๋อเฮีย
My drone has been destroyed.
เอ็มบอทไปดิ
ไม่นะ
เฮียยิงทะลุ โอ้ยิงทะลุ มาก่อน ว้าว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 
เกาะม่วงเกาะม่วงเกาะเกือบแตกเพื่อน
ไม่ออกเลยอ่ะ
เกาะแตกละเกาะม่วง
Charging my shields.
เออ
One of them over there. Grenade out.
อันนั้นเน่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  เฮ้ย
Frag out.
One of them right here.
โอ้ยังไม่โดนวะ เป่าตัวมันบ้านเจ็บ มาก
Enemy agent right here.
เออกูหาวิธีปีนขึ้นให้มันได้อยู่
Reloading.
ตัวมันบ้านน็อกละ
รู้ละ
Yeah, I put one down.
โอเค โอ้ยโอ้ย
They spotted me.
น็อก
ชาร์จกูเฉย
Another one down.
Enemy taken out. Need to recharge my shield.
You are stealing this.
โอ้ตัวบนบ้านเมื่อกี้กูสเปรย์โดนมัน100
จะไม่ต้องส่องกระต่าย
กว่า
Phoenix.
ที่มันมาชาร์จมึงอะ
เออกูหลบมุมอยู่เมื่อกี้ <laughs> ยื้อยื้อ
เชี่ยแม่งโคตรเอา
Recharging my shield.
Medkit here.
อยากได้ชิลแบตวะหาก่อน
ได้ไล่เอ็มโมเฮ้ยแบตโอ้แบตกูไม่มีให้แล้วไอ้เหี้ย
ไปกูได้ละ
โอ้ อืม แฮกสตาร์ ให้เดี๋ยวเพื่อน
The jump tower's right here.
โอ้โหวง
Going to phase.
ไอ้เหี้ยจากตอนแรกกู damage 195ตีเมื่อกี้แม่งเพิ่มไปเป็น734เลย
700แล้วเหรอกูเพิ่ง500เอง
กูสเปรย์ตัวมันบ้าน2ตัว ก่อแตก ยิงน็อกไป2ตัวด้วย
นี่แหละมันจะเป็นเหมือนภาพในนิมิตกูเว้ยเราจะฆ่าทุกคนแล้วเราก็จะไปเป็นแชมป์
เออ แล้วฆ่าทุกคนแล้วก็จะไปตายวง ไอ้เหี้ยมันไม่ได้สนใจกูเลยเว้ยเมื่อกี้2ตัวนั้นอ่ะมันก็ยังจะออกมายิงมึงนะกูไม่รู้ทำไม
อ๋อกูเจ็บแล้วไงมันบอกไอ้เหี้ยบนบ้านกูแตกบนบ้านกูแตก
<laughs>
ออกเทมันจริงอ่ะออกเทมันตะโกนไอ้เหี้ยออกบนบ้านกูแตกโลบ้าบนบ้านกูแตก โลบ้ามันเลยวิ่งออกมาเว้ยได้กูเอาให้เพื่อนกูเอาให้กูเอาให้แล้วมันก็โอ้ยโอ้ยข้างนอกยิงข้างนอกยิง กูได้ยินเลยมันพูดแบบเนี้ย
ตัวแรกที่มันกอดแตกอะที่กูยิงบอกอะแม่งก็ไม่หลบปั๊มนะวิ่งออกมายิงมึงต่อเฉยไอ้เหี้ยไม่หันมาสนใจทางกูด้วย
ใจมันเอาไงใจมันเอาไงใจมันเอา
ไงกูไม่ใช่ขี้นะไอ้เหี้ย
โอ้ ทำไมตอนนี้คนหายช้าจังวะ
ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปหามันไง
หรือว่าคนไม่ค่อยลงเซิร์ฟเรา อ๋อ
Eyes on the map.
มันก็มีแค่นั้นแหละเพื่อนเรื่องทั้งหมด
ว้าว
ก็แค่นั้นแหละ
เอานี่ไปของขวัญ
Got some arrows here. Target spotted.
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบินโดนอ้าวไอ้สัตว์
Opening fire.
Putting an eye in the sky.
ไม่ทันละ บอกบอกกูเดี๋ยวตอนกลัวนี่พอดีเฮ้ยเดี๋ยวโดนยิงตีนอย่าไปเออ
Enemy spotted over there.
ต่อยต่อยต่อยกูทีหลังนี้มั้ง
ต่อแล้วต่อแล้ว
Prepare yourself. We have an enemy.
โดดลงละ
Initializing EMP. Backing out of my drone.
เฮ้ย เดี๋ยว
I'm good to go.
ก็แตก
I see an enemy over there. Switching to drone view.
ขึ้นเหรอวะ
เฮ้ยมันเปิด portal เนี่ยอยู่นู่น อยู่นู่น
Got one of them. Far.
อืม
บาเท้ากระตุก <laughs> ตีเดียวอะตีเดียว
สองตีปะเนี่ย
มันเพื่อนกัน
เอ้า อ๋อ
มันเปิด
มันยิงโดนใช่ปะไม่ได้ยิงกันใช่ปะ
portal เออมันยิงโดน
โอเค
ปั๊มอยู่ด้านใน
อย่าไปอีก อย่าไป
โอ้ โหเฮีย
Someone destroyed my drone.
โอ้โหถามจริงตรงนี้เลยเหรอ
โอ้โหอย่างไกลเฮีย
ได้เลย
Beginning ring countdown.
อยู่ในบ้าน
Enemy agent over there.
บอกตรงนี้ก็ตรงนี้
쟤는 못 봤겠지.
ถ้ากูตายนะไอ้เฮีย
Shot at.
อีกตีเดียวเอ้ยตัวเดียว
ใช่
ตัวสุดท้ายมันอยู่ด้านบนน่ะโอ้โหมาแล้ว เอาอยู่กูโอ้ยเฮียเจ็บมากแล้วเพื่อน ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
Enemy here.
เออ
One second, we got this.
นิมิตมึงมันใช่แบบนี้ป่าวะ
ใช่ในนิมิตกูคือกูบอกแล้วเราจะยิงทุกคนไงถึงแม้เราจะมีล้มบ้างแต่ว่าเราก็ยิงหมดนะเว้ย เออนิมิตกูมันบอกเอาไว้แล้ว
Hold on. Shields recharging.
กูเจ็บหมดแล้วเนี่ย
มาเหี้ย คูณสาม
Give me a sec. Fixing up.
เนี่ยตานี่แหละจะทำให้กูกลายเป็น pro player
Recharging my shields. Patching myself up.
ไอ้บาเรลมันกากกันอย่างวะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ craft กันเลยเหรอ ไปไปไปเอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูได้ยินใครชุบวะ
มันมา เดี๋ยว กูดูให้
อ๋อยานเต่าไอ้เหี้ย
The all-seeing eye.
โอซีไน
โอ้สปีดมาเฮ็ดได้ดาวไรเรา วินยูโกดาวดาว วินยูโกดาวดาว
อ่า
อยากได้บาเรลม่วงว่ะน้ำพาไปค้าไปดิ
มาดิ เดี๋ยวกูเอาโดรนไว้ตรงนี้
Let's relocate here.
โอเค บาเรลเท่าไหร่วะ35
I'm back. Logged off my drone.
เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
ครับติง
I'm crafting. Be patient.
โอเค เป็นกูเทพแล้วเป็นกูโคตรเทพบอกเลยตอนเนี้ย
มันมีท้ายคามไหมวะ
ไอ้ มีโดนไม่โดนอีกเรื่องมันจะไม่มีนะเพราะกูก็เก็บท้ายม่วงได้จากในแมป
Attention. The kill leader has been. Warning. Ring closing. Already inside.
Already in the ring. อืม
Care package being delivered.
Hopefully there's good loot over there. Might be something good this way.
Switching to drone view.
เดี๋ยว
I heard you.
อืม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 
Backing out of my drone. I'm good to go.
ไม่น่ามีคน
ถูกต้อง เฮ้ยแต่เราจะไปทุกที่ที่มีคนนะเว้ย
Round 3. Beginning ring countdown.
วงนี้ก็บีบใกล้กูจังเลยสัตว์ทำไมวงแรกไม่เป็นอย่างนี้ บ้างวะ
Grid.
Attention. Delivering replicator.
เราจะดักคนมาเอา airdrop แล้วเราจะเก็บมัน แบบเลือดเย็น
เราจะปล่อยให้มันเอาอะไรสักอย่างก็ได้ใน airdrop ไปแล้วเราก็จะไปฆ่ามัน
มันจะไม่ได้อะไรไปหรอกนอกจากความว่างเปล่า
แล้วก็เอาของมัน
สิ่งที่มันจะได้มีอย่างเดียวเพื่อน
Left. We're almost through.
ความตายไงล่ะ
มันโดดขึ้นไม่ได้หรอ
Switching to drone view.
ปิดประตูแป๊บพี่แค่กู
อ๋อได้อยู่นี่หวะ
เฮ้ยใครเตะประตูวะ
โทษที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 
All right.
ตรงนี้มีคนเหรอทำไมเพื่อน mark วะ เงี้ยว เชี่ยไม่เห็น
เห็นอะไรเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเมื่อกี้ได้เสียงคนเดินวะ
กูอยู่บนหัวพวกมึง
I'm recalling
ได้ละเพื่อนได้บิดดูเราจะไปฆ่าพวกเวรนะไอ้บท
ไปเราไปหาพวก
ใช่เราจะลากแชมป์ออกมาเราจะเอาแชมป์กลับไปฝากแม่เราเว้ย
<laughs> ไอ้เฮียนั่นเอาแชมป์กลับไปฝากพ่ออยากได้เคเบิลวะ
Located a care package over there.
เอาได้เอาได้เอาได้
ดูกันว่าใช่ไหม
เพื่อนแม่กูจะต้องภูมิใจกูจะเอาแชมป์กลับไปฝากแม่กู
อ๋อสองตีสุดท้ายยิงกันแล้วโอ้หมดแล้วเปล่า
โอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้โหเคเบิล triple ทง triple เทค
กูไม่เอาหรอกนะ
บังเกอร์เหรอวะหรือหน้าบังเกอร์
มันจะ
หน้าบังเกอร์
ออกทางซ้ายหน้าบังเกอร์
หน้าบังเกอร์
I'm looting this way.
ไม่เฮ้ยโยโธ
ulti ไว้ให้หน่อย
ชนะแล้วว่ะ
เอา ulti ไปหามันไว้ให้หน่อยเราให้เร็วนั้น ulti อีกทีนึง
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป
Adding an extra pair of eyes.
ปิดประตูปิดประตูทำไมกูปิดประตูไม่ได้วะเฮีย
Follow the tunnel.
Hack door อยู่ไหนกันนะ
Portal placed.
เพื่อนเข้าเลย
อะไร
เข้าเลย
Out of my drone. I'm good to go.
น็อกตัว หลายๆน็อกด้วยกูยิงถูกตัวกูบอกเลยกูยิงถูกตัวเพื่อน
เฮ้ยมันลุมต่อย
สวยมึงจะคาแต่จะซ้ำกูคาแต่จะซ้ำกู นี่โดนวงแดกน่ะโดนวงแดกน่ะ
Back at the totem.
กูยิงถูกตัว เรียบร้อย <laughs> ว่าแล้ว
โคตรแผนไอ้เหี้ย
<laughs>
เอากูเป็น kill leader ตอนจบเกม
แม่งกูเห็น ไล่ลายของโลบ้ากูเห็นโลบ้าแม่ง
You are the Apex Champions.
ยิงโลบ้าอยู่แล้วแม่งเดินออกมาปาดกูเลยเปลี่ยนไปยิงไล่ลายเชี่ย
โคตรแผนโคตรแผนเป็นไงเจอโคตรแผนเข้าไปไอ้สัส
5,000 combo อ่ะเอ้ย5,000 IQ อ่ะ
สามมันเตะอะ